Never stop learning เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึง สิบ วิธีในการหาเงินสำหรับการเป็น developer เป็น Programmer นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนมักจะถามผมบ่อยๆนะน้องๆนะครับหรือว่าหลายๆคนที่อยากจะเรียนรู้วิธีการหาเงินนะครับ หลังจากที่เรามีทักษะการเขียนโปรแกรมแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง เพื่อให้เราสามารถหาเงินหารายได้ได้นั่นเองนะครับผมก็วันเนี้ยจะมานำเสนอ สิบ ช่องทางนะนะครับ ลองมาดูกันเลยว่าช่องทางไหนที่เหมาะสำหรับทุกคนนะฮะก็ลองนำไปใช้ในการสร้างรายได้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็นี่เลยนะฮะสิบ วิธีหาเงินในการเป็น Dev หรือว่า Programmer นั่นเองนะครับโอเคซึ่งก็มาดูวิธีแรกเลย ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานนะครับ ใครก็ทำกันนะวิธีนี้นะฮะนั่นก็คือการทำงานประจำนะครับอ่าทำงานบริษัทนั่นเองนะครับผมซึ่งหลักๆนะอันนี้คือจริงๆอ่ะมันมีหลายตำแหน่งนะครับแต่ผมยกตัวอย่างมาตามนี้นะก็จะมีนี่เลย front end back end full stack DevOps software tester data engineer game developer mobile app developer นะครับคือตรงเนี้ยเป็นตำแหน่งงานยอดนิยมนะครับก็เลยอยากจะมายกตัวอย่างนะครับตามนี้เลยว่าเนี่ยมันก็มีตำแหน่งต่างๆตามนี้นะครับซึ่งเงินเดือนเนี่ยจริงๆมันจะเฉลี่ยนะอันนี้ผมก็ไปไล่ๆดูนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะฮะเออนี่เลยนะครับก็ถ้าเกิดเรายังไม่มีประสบการณ์มันก็จะสตาร์ทประมาณนี้นะเออไม่ สองหมื่น ก็ สามหมื่น นะครับแล้วแต่บริษัทเหมือนกันนะนะครับผมอ่ะอันเนี้ยทุกคนก็ต้องไปหาดูว่าเออมันมีบริษัทไหนแบบจ่ายหนักอะไรเงี้ยนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะครับผมอ่าซึ่งถ้าเราเป็นแบบคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็ต้องยอมรับนะว่าเออเราก็ต้องค่อยๆพัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับก็นี่เลยนะฮะทุกคนก็สามารถดูนะครับอย่างเช่น front end เนี่ยก็เงินเดือนนะครับต่อเดือนก็คือประมาณนี้นะครับสตาร์ท สองหมื่นห้าพัน หรืออาจจะ สามหมื่น นะก็นี่เลย สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บวกนะครับอ่าก็เฉลี่ยประมาณนี้นะ back end full stack DevOps นะครับ software tester data engineer game developer mobile app developer นะครับผมซึ่งอันนี้แหละก็เป็นช่องทางแรกนะฮะสำหรับคนที่มีทักษะแล้ว อันนี้ผมก็แนะนำทุกคนแหละนะครับว่าถ้าอยากจะหาประสบการณ์นะครับแล้วก็หารายได้ไปด้วยเนี่ยก็คือไปสมัครงานนะทำงานประจำซึ่งก็เป็นช่องทางที่ดีมากๆ ช่องทางหนึ่งในการเริ่มหาเงินสำหรับการเป็น Programmer เป็น Dev นั่นเองนะครับโอเคทีเนี้ยมาช่องทางที่สอง อันนี้ก็เป็นช่องทางสำหรับคนชอบความอิสระนะเออบางคนแบบไม่ชอบ เข้างานเช้าเลิกงานเย็นอะไรเงี้ย คืออยากจะทำงานทุกที่ได้อะไรอย่างงี้นะครับ เออ ก็เป็นฟรีแลนซ์นะ เป็นฟรีแลนซ์ Dev/Programmer อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งงานฟรีแลนซ์จริงๆมันจะมีเยอะมาก อันนี้คือผมก็รวมๆเลยแล้วกัน อย่างเช่นมีงาน front-end ในการทำหน้าเว็บนะฮะ งาน back-end งาน full stack อะไรเงี้ย แล้วก็มีงานอื่นๆอีกนะครับ เออ ก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะ ซึ่งรายได้โดยประมาณก็จะเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็อยู่ที่การจัดการตัวเองนะครับ อยู่ที่ชื่อเสียงของเราด้วย เออ นะครับ ว่าเรามีคนรู้จักมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็นี่แหละ หลักๆก็จะสตาร์ทประมาณนี้ หลักหมื่นสองสามหมื่นอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีชื่อเสียงมีลูกค้าเยอะก็อาจจะเยอะถึงหลักแสนต่อเดือนได้นะครับ ซึ่งใครที่จะมาเส้นทางนี้เป็นฟรีแลนซ์เนี่ย ก็แน่นอนว่าควรที่จะสร้างตัวตนนะครับ ให้คนรู้จักให้ลูกค้ารู้จักว่าเออเราทำอะไรอยู่นะครับ ก็จะได้มีคนมาจ้างงานเรานั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคนชอบสายนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับผมอ่ะทีนี้ต่อไปนะครับผมมาดูช่องทางที่สามนะครับก็คือ Software Consulting Services นะครับหรือว่าเป็นบริการให้คำปรึกษาด้านซอฟต์แวร์ อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบนะเออแบบชอบให้คำปรึกษาแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าเราจะเชี่ยวชาญในด้านไหนก็ตาม คือตรงเนี้ยทุกคนสามารถให้บริการให้คำปรึกษาได้นะครับ ซึ่งรายได้โดยประมาณก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อันเนี้ยก็เหมือนกันคืออยู่ที่ว่าเรามีคนรู้จักเยอะขนาดไหนนะครับ มีความน่าเชื่อถือขนาดไหนเออนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ เออ ก็หลักหลายหมื่นถึงแสนบาทต่อเดือนได้เลยนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ทีนี้มาดูช่องทางที่สี่นะครับ ก็คือการขายความรู้นะครับ ขายความรู้ก็อย่างเช่นการทำคอร์สเรียนออนไลน์สอนเขียนโปรแกรมเนี่ยสำหรับคนที่ชอบสอนเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งรายได้โดยประมาณก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เหมือนกันคือถ้าเราสามารถสร้างตัวตนนะครับ สร้างฐานแฟนคลับหรืออะไรก็ตามนะ เออ ให้คนรู้จักเรา ให้คนเชื่อมั่นในตัวเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะขายความรู้ได้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยเหมือนกันนะนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ความรู้มันจะเป็นอะไรก็ได้ คือเราจะรู้ในเรื่องไหนก็ได้ ภาษาไหนก็ได้ เราก็สามารถเอามาแปลงให้เป็นความรู้แล้วก็ขายได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูช่องทางที่ห้านะครับ ก็คือการขายหนังสือ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอัดวิดีโอนะครับ ไม่ได้ชอบพูด ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ย แต่ชอบเขียน อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือขายหนังสือสอนเขียนโปรแกรม จริงๆเนี่ยก็มีคนที่ชอบอ่านเหมือนกันนะ อย่างผมเองผมก็เคยซื้อหนังสือการเขียนโปรแกรมมาอ่านนะครับ ก็นี่เลย รายได้โดยประมาณนะ คือถ้าเราเป็นคนดังแน่นอนก็อาจจะทำรายได้ได้เยอะนะครับ แต่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้มาดูช่องทางที่หกนะครับ ทุกคนก็คือขายซอฟต์แวร์ อ่า อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบทำ Product ของตัวเองนะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยชอบทำ เทมเพลตเว็บไซต์ หรือว่าทำ plugins นะครับ ทำธีม ทำ code snippets อะไรพวกเนี้ย ก็สามารถเอามาขายได้เหมือนกันนะครับ คือมันจะมีเว็บไซต์ที่แบบเราสามารถไปลงขายได้ หรือไม่ก็ขายเอาเองก็ได้นะครับ เออ ก็รายได้โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้า เราเนี่ยทำดีนะเออ product ของเราดีเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะขายตัวมันเองได้ แล้วก็สามารถทำเงินได้ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือการทำ SaaS นะครับหรือว่า Software as a Service นะครับหรือมันก็คือการให้บริการในด้านซอฟต์แวร์นะครับก็คือให้บริการระบบซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับมันจะเป็นการให้บริการระบบซอฟต์แวร์รูปแบบหนึ่งที่ทำผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ระบบคลาวด์นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็คือ Dropbox Google Workspace อะไรพวกเนี้ยก็มันจะมีหลายตัวเลยที่เป็น SaaS หรือว่า Software as a Service ที่เราสามารถใช้ได้บนคลาวด์นะครับตรงเนี้ยจริงๆเนี่ยเราก็สามารถทำของเราได้เออเราก็ลองคิดดูว่ามันมีบริการอะไรที่แบบเรามองเห็นเรามองเห็นแบบว่าโอกาสจากสิ่งนั้นนะแล้วเราก็ลองทำดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแบบเว็บไซต์เพื่อให้คนเข้ามาใช้งานแล้วก็เก็บเงินนะครับเออทำบริการอะไรที่มันช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับคนอื่นๆได้นะครับซึ่งรายได้ก็นี่เลยนะครับถ้าตัว Product ของเรามันดีแน่นอนมันก็จะทำให้มีคนใช้งานแล้วก็มีรายได้เติบโตขึ้นนะครับโอเคนะครับจากนั้นมาดูช่องทางที่แปดนะครับก็คือการเขียนบล็อกนะอ่ะอันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบเขียนนะครับก็เช่นเดียวกันคือเขียนบล็อกทำเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถที่จะหาเงินได้นะครับถามว่าเงินจะมาจากตรงไหนนะครับหลักๆเลยผมเคยทำมาก็คือบล็อกเนี่ยมาสามารถติดโฆษณาติด ads ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดบล็อกเรามีคนรู้จักเยอะเราก็อาจจะรับสปอนเซอร์อย่างเงี้ยเออโปรโมทบริการโปรโมทสินค้านะครับหรือสร้างตัวตนให้ทุกคนรู้จักนะครับรับงานวิทยากรอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะหารายได้ได้นะครับซึ่งก็นี่เลยนะครับรายได้ก็ประมาณนี้นะถ้าเราเป็นคนดังเออคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มได้นะครับทีนี้ช่องทางที่เก้าก็คือทำวิดีโอทำ YouTube นะครับเออตรงเนี้ยใครที่ชอบสอนชอบทำวิดีโอให้ความรู้สร้างตัวตนให้คนรู้จักเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากช่องทางนี้ได้ก็คือจากช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เราอาจจะสร้างตัวตนให้คนอื่นๆรู้จักแล้วเราก็สามารถที่จะได้โอกาสจากตรงนั้นนะครับอย่างเช่นมีคนมารู้จักเราคนเขาก็อยากจะเชิญเราไปพูดเออรับงานวิทยากรนะครับหรือไปถ่ายคอร์สทำอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะหาเงินเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับจาก YouTube ได้เหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ช่องทางสุดท้ายนะครับก็คือช่องทางที่สิบก็จะเป็น coaching หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการรับสอนเขียนโปรแกรมตัวต่อตัวนั่นเองนะครับอ่าก็มันจะมีทั้งแบบ onsite แล้วก็ออนไลน์นะครับอันนี้ก็เลือกเอาว่าเราชอบทำแบบไหนเออบางคนชอบแบบตัวต่อตัวแบบ onsite เลยบางคนไม่ค่อยชอบเดินทางก็อาจจะทำออนไลน์ก็ได้นะครับซึ่งรายได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนนี่ก็คือจะเป็นสิบช่องทางนะครับในการหาเงินสำหรับการเป็น Dev เป็น Programmer นั่นเองนะครับก็คิดว่าวิดีโอเนี้ยจะทำให้ทุกคนได้เห็นแนวทางนะว่ามันก็มีช่องทางหลายช่องทางเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการหารายได้ได้นะครับผมอ่าซึ่งก็อยู่ที่ตัวทุกคนและว่าทุกคนชอบทางไหนนะครับก็ไปให้สุดนะครับเออใครชอบแบบเป็นฟรีแลนซ์ชอบทำงานประจำชอบทางไหนเนี่ยจริงๆมันดีทุกทางนะผมบอกก่อน ไม่ได้มีทางไหนดีที่สุดนะครับ มันมีแค่ทางที่เราชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะสมกับชีวิตเราเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนะครับ ก็เลือกเอานะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณ เพ็งเภานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ